สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ น้องหอมจะไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ จะไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวกันที่น้ำหมวยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพามาดูนะคะว่าเราไปกันกี่คนนะคะ ไปกันสามคันนะคะ วันนี้ไปกับเพื่อนๆนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้หนึ่งคันนะคะ ดูซิ โอ้โห ข้างหน้านี้นะคะ คือเขาจะไปเที่ยวกันหมดเลยนะคะ สงกรานต์เนาะ เดี๋ยวดูในรถมีใครบ้าง ดูนะคะ โอ้ยเจ็บปิ๊กนึกว่ามีใคร
อย่างไร
ฮะ
ถ่ายอย่างไร
สุ่มตั้งตั้งหลังอ่ะ
ถ่าย
อ๋อนึกว่ามีเจ้าหน้าโทรศัพท์มาทางเครื่องจะหรออมใจนึกว่ารถมาเครื่องจะ นี่นะคะ เราไปกันสองคันนะคะ อันนี้ข้างหลังอีกอีกคันนึงนะคะ เร็วมา ไปแล้วไปเร็วไปเร็วขึ้นรถ ไปกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังออกไปนะคะ เราไปกันที่น้ำหมวยนะคะ น้ำหมวยที่ท่าเดื่อนะคะ
นี่กูปีนี้มาเนี่ยเจ๊โอ้ โอ้ยต้องเจ๋ว
จำตั้งบนโบน้ำน้ำเนาะ
คนเปล่าตะโดนคนคน
บนบนทนน้ำไหน
ตะโด
อ๋อดูกันได้ไหม
เปิดหมดหมดละ
เมาก็
ไอ้เกินไทยอะเนาะทำอะไรอะ โชว์ น้ำตา
อ่ะหนังโบของพี่แม่งนี่อ๋อมัน คือแน่
กระจกไม่บอกคุณให้หนุ่มเรียกไหนก็ว่าใส่ที่สุดขึ้นนะ
ดีเลยอ่ะ
นั่นน่ะน้อง
มันมาถึงมันกลางกล้วยมันที่ที่ไหนอ่ะ
อะอะอะ โอ้ยบอกว่าไหน อ๋อคนมีในวัดหลังเนี่ย
คน
มาตามกันเนาะอ๋อวันนี้วันพระก็จะไหนเนาะ
จอดรถก็มี
ที่จอดรถก็มีนะค
ที่จอดรถก็บ่มี
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนคือว่าน้องหอมมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ ว่าคนเยอะขนาดไหนนะคะ ดูนะคะดูนะคะ คือว่ามาถึงแล้วคนเยอะมากนะคะ คือเมื่อวานไม่ได้มีคนเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็จากที่ทุกๆคนเขาไป ไปเข้าโบสถ์เอาเข้าวัดนะคะ เข้าวัดกลับมาก็คือว่ามา มาจัดกันที่นี่นะคะ ดูนะคะ ฝั่งนี้ก็รถติดนะคะรถติดเต็มไปหมดเลยนะคะ เมื่อกี้กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ไม่ง่ายๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารถติดเหมือนกันนะคะ ดูนี่นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ เป็นแม่น้ำหมวยนะคะ โอ้ย มีแต่รถเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนน้องหอมมาไม่มีไม่ได้มีคนขายของเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้คือมีของกินเต็มเลยนะคะ ดู คนก็เยอะมากนะคะ อันนี้คือจะเป็นแม่น้ำหมวยนะคะ อ๋อรถรถนั่นอยู่ในน้ำเลย โอ้น้ำคุณ
นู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 เลยแค่ข้าเหล่านั่งเลย เอ้ยมาทำงานแล้วอ่ะ ตั้งหลัง เฮ้ยจังข้ามมาพี่อาจังข้าม มาเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไข่ น้ำขุ่นมากเลยนะคะ พายุเข้านะคะ ทุกคนพายุเข้า พายุเข้านะคะ นี่นะคะ จากที่มากินแค่แป๊บเดียวต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะตอนนี้พายุเข้านะคะ พายุเข้านะคะนี่คนดูดู คนกลับกันบ้านกลับบ้านกันหมดแล้ว พายุเข้านะคะพายุเข้า เปียกหมดเลยนะคะนี่